เราทำขึ้นมาไม่ได้ผสมเหมือนร้านอื่น มั่นใจ100%เพราะว่าไปหลายร้านมาก แต่ว่าไอ้เจ้า Fire Box Shot อันนี้นะครับผมมันจะมีวิธีกินฉบับร้านบ้านเพื่อนบางแสน นั่นก็คือเราจะกินแบบนี้ทีเดียวให้หมดเลย 6 ช็อตโดยที่ไม่ต้องวางและกินคนเดียวนะครับ อะไรนะ มีให้ชิมไหม พี่ต้องสั่งก่อนแล้วพี่จะได้ชิม พี่ก็สั่งมาก่อนหนึ่งกล่อง ก็อย่างโต๊ะพี่มีทั้งหมด10 กว่าคนออกคนละ20 บาท พี่ก็ได้กินแล้วเนี่ย อยากชิมก่อนเหรอ ก็ไม่ได้ต้องสั่งนะครับผม โอ้ยพี่ออก20 บาทคนละ20 บาทเองเนี่ยถ้าพี่ซื้อมาหนึ่งอันใช่ปะอะอะไรนะ ไปอะไรนะ ไปขายร้านนู้นเหรอ โอเค ได้อ่ะถ้าร้านนู้นได้ยินอยู่นะครับ ร้านนี้ขาย Fire Box Shot แล้วกัน มันก็เป็นธรรมเนียมอีกเหมือนเดิม มันสำหรับคนที่เขาเรียกว่า ผมอาจจะเป็นคนที่คอแข็งที่สุดในวงแล้ว ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการกินแบบฉบับคนคอแข็งให้ดูนะครับสำหรับคนคออ่อนอย่างโต๊ะนี้ก็ดูไว้นะครับ คนคอแข็งเขากินแบบไหน อะไรนะ โอเคมาเดี๋ยวลองดู ถ้าเป็นคนคออ่อนกินอาจจะเมาไง แต่ว่าอาจจะไม่เห็นผมประมาณ1 เดือน อันนี้มันอาจจะเมาตอนกิน แต่ว่ามันจะไปเมาตอนกลับบ้านนะครับสำหรับลูกค้าร้านเราที่เดินไม่ไหวตอนนี้จริงๆเราประสบพบปัญหานั่นคือวีลแชร์ร้านเราสั่งมาแล้วนะครับร้านเราสั่งวีลแชร์ครอบครัวแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเสริมเด็กแข็งแรงกว่าเดิม
ตรงนี้โต้ตอบได้
ใครที่รู้ว่าเพื่อนตัวเองอาจจะคออ่อน และอาจจะเดินไม่ได้ร้านเรามีการแชร์นะครับสามารถบอกได้เดี๋ยวเราแชร์เอาเฮ้ย
ตรงนี้โต้ตอบได้
มาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เฮ้ยถือว่าเป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเนี่ยอันนี้อาจจะหน้าห้อง
ของอยู่นี่
ถ้าซื้อ3กล่องทำไมครับ แถม1ในราคา600 บาท 600 บาททั้งหมดกี่ช็อตครับ โอเค แสดงว่าตอนเด็กเป็นเด็กตั้งใจเรียนนะเนี่ย อ่ะปรบมือให้ตัวเองเรา เหมือนเด็กอนุบาลเลย อ่ะฝากไปเก็บด้วยครับ อะไรนะ แล้วโต๊ะเราสั่งยังไม่สั่งอีก ลองสักกล่องก่อนไหมถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องสั่งต่อ คออ่อนก็จริงดูจากหน้าแล้วคออ่อนจริงแหละ เราเล่น อะอะไรส่งลิงกลับพิษโลกอ๋อ ส่งครูต๋องกลับพิษโลกนะครับอ้าวอ๋อจะกลับพิษโลกแล้วเหรอครับผม ใช่ด้วย เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม อ้าวลิงมันไม่ได้อยู่ลพบุรีเหรอครับผม
Hitless mission accepted.
โอเค อ่ะไปเมื่อกี้มีแนะนำเพลงเข้ามาเดี๋ยวเราขออนุญาตเล่นให้เลยแล้วกัน
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose, something actually worth it. I wanna look in the mirror and like what I see. I'm sick of feeling so worthless. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down.
บอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอ เวลา หยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบ
ขอของหน่อย
โลกของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา ดังหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอช่วยกันเธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้
Team Wipeout.
และ
Team Wipeout.
เมื่อเธอครอบครองฉัน เพราะวันนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามาหัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน กล่าวสามคำเยี่ยมจริงๆ
Team Wipeout.
Mission accepted.
Unstoppable!
วันนี้เธอได้บอกลาวันนี้เธอได้บอก เข้ามายังไม่ ใจ เราจะอยู่ในลืมชุดร่างเธอเอาไว้แต่เข้าใจแล้วรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป จะลำบากลำบนทุกจนแทบไม่ไหว ไม่ให้พบเธออดนอนหลับขับแต่นอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกทีเมื่อมันหายรู้ว่ามันคือเรื่องจริง ทนแทบไม่ไหว มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนฉันเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันนะเพราะอยากขอลองดูไหมรู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันไหมอีกครั้งคนนี้อะไรอ่ะคุณน้ำสมิดานะครับแฟนเก่าก็หายแฟนใหม่ก็ไม่มีนะครับผม ยังจำอะไรที่เธอแกงเหมือนฝันช่างประทับใจเธอจะจำถูกไม่จะเก็บทุกอนุไว้ไม่มีวันลืมเธอรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันเพ้อ แทบไม่ไหว อยากจะไปแต่ ลืมฉันลืมไปก่อน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
และเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอ
ของอยู่นี่
มาคือลืม เสมอเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูไหมรู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองไปโปรดลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนเสมอพวกเราไม่เคยได้พบกันแต่ นี้เพิ่งเข้าใจ รู้แล้วจะชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหวแม้ต้องการแค่ไหน โอ้ยขอผู้ชายอย่างฉัน เพลงนี้คงขอมาแบบนี้เลยนะครับ ยังโสดอยู่นะครับ อะไรนะ ขอเพลงปลาหลอด แต่ว่าต้องเป็นนิดเดียว เดี๋ยวร้องให้ฟัง I just wanna เป็นแฟน
Double kill.
แค่เป็นบนและเดินยี่บนหาดทรายมันลูกสาวไพ่คือมังงาน หน้าตา เมดูค่ะให้บอกเลยว่าโทษอกโทษขอ โต๊ะตามององลงมงลงระวังแม่นางสาวไทยสนายแต่งงานไม่อยากจะมีลูกชายเรื่องเงินมา